พระเอกหนุ่มตี๋ อาเล็ก ธีรเดช เมธาวรายุทธ ฉลองต้อนรับปีมะเส็งด้วยงานใหญ่สุดปัง หลังได้กับการแต่งตั้งเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์การท่องเที่ยวไต้หวัน ประจำกรุงเทพประจำปี 2568 ซึ่งได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ณ โรงภาพยนตร์ HOUSE สามย่านมิตรทาวน์พร้อมเปิดตัวภาพยนตร์สั้นส่งเสริมการท่องเที่ยวไต้หวัน เรื่องไต้หวันมาหรือ Taiwan Go with me โดยมีเป้าหมายเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวไทยให้เดินทางไปเยือนไต้หวันมากยิ่งขึ้น งานนี้อาเล็กยังได้เปิดใจถึงเรื่องที่แฟนสาวโบเมลดา แต่งโคเวอร์ฉลองปีใหม่เป็นตัวเองชนิดที่เป๊ะยันลักยิ้มและเขี้ยว พร้อมแง้มข่าวดีเรื่องแต่งงาน หลังคุณแม่เอ่ยปากถามโบพร้อมแต่งหรือยัง ที่โบแปลงโฉมเป็นอเล็กเหมือนตนมาก เพราะเสื้อผ้าก็เสื้อผ้าตน และช่วงนั้นไว้หนวด เขาก็แต่งหน้าออกมา แต่งลักยิ้มด้วย เอาทิชชู่ไปทำเคิ้ยวเนียนมาก รู้แค่ว่าโบจะแต่งตัวเป็นตน เพราะแต่งเป็นทีมคนดัง แวบแรกที่เห็นไม่ได้เซอร์ไพรส์เพราะรู้อยู่แล้ว แต่ประทับใจในฝีมือการแต่งหน้าทำผมของโบ แต่งเองทาหนวดนานมาก ครึ่งชั่วโมง